สวัสดีค่ะหนูรักค่ะน่าจะจ้า
หนูชื่ออะไรคะ
หนู ชื่ออาชิระยามิกเกษมชื่อเล่นนะน้องแก้มค่ะ
หนูรักคุณพ่อไหมคะ
รัก
ทำดีๆเอามือออกหนูรักพ่อมากเลยค่ะ
รักเท่าไหนทำมือแล้ว
หนูรักพ่อเท่าไหร่คะ อ่ะเอาดีๆเดี๋ยวพ่อจะได้เปิดดูลูก
เดี๋ยวนี่หนูได้ลงให้พ่อดูแล้วเนี่ย
ก็หมอนี่ก็หมอนี่เป็นไรแท้หืม
อาหารมาหนูคุณครูสอนเพลงอะไรมั่งลูกเพลงอย่างนี้เนี่ย ดู น้องแก้ม ไหนคุณครูสอนเพลงอะไรร้องให้พ่อฟังก่อน
ไหน
ร้องให้พ่อฟังก่อน เร็ว ไม่เก่งเลย
เออป้าใส่กระป๋องนี่ก็ได้เอ้า
ไหนหนูรักคุณพ่อเท่าไหนทำมือให้ดูก่อนทำมือให้คุณพ่อดูก่อนเร็ว เอารักเท่าฟ้าเลย
เดี๋ยวแม่ไม่ให้เล่นเกมนะขึ้นลุกขึ้นนะร้องเพลงให้พ่อฟังก่อนเร็วหนูจะเอาคอมพิวเตอร์ไหม งั้นแม่ให้น้องภูมินะ